ผมแบ็ค เอฟซีคาซี่นะครับ วันนี้ replay มาร์คกรุงเทพ อันน่ะ วิ่งด่วนครับ วิ่งไม่เช็ค ตาเจครับ ตาเจ พี่มาร์คเขา สไนไม่ดีเลยครับ
คมไหมครับ
ทำไงดีครับ
คมไหมครับ
เขาวิ่งลง
ก็เจ๋งอะ
วิ่งลงไม้แบบไม่ต้องเช็คเลยอะวิ่งลงคนแรก เห็นอิงฟรียืนอยู่เกิด ว่าจะวิ่งไปใส่ดีอิงวิ่งทัน
คำเตือน โป้ง
ไม่ดูไม่ดีจริง หนังมันดีอะ นะครับ
เปิดเพลงนี้ให้เขาแล้ว
อ่า ไพเซอร์ไพเซอร์สนใจพี่มาร์คไปเป็นมือสไนลงแข่งไหมครับ
มีแล้วครับ
<laughs> พี่เขาคมกว่านะเขาไม่ดีดนะ
เราแต่งเองด้วย
ชอบเลยคราวเนี้ย
เพลงเปิดตัวพี่มาร์คนะฮะ
เหมือนพี่มาร์คจะล็อกด้วย
เรื่องรีบอร์ด
เดทไม่ดีดครับเดทไม่ดีด โอ้โหอิง อิงอิง ช็อตที่อิงทำมุมอยู่ตรงช่องแอร์อะแล้วมันสไลด์ออกมายิงอะ คิดดูดิมันวิ่งมาถึงอะ ตาตาเจ็ดนั่งหลบอยู่คอกมันเอาปืนไปชี้ที่ชื่อตาเจ็ดอะ ไอ้เหี้ย แล้วแน่นอนจริงๆกับพี่มาร์ค
ก็ ให้เขาลง
เอ้าตากี้ก็โดนดิ ที่อยู่ไม้คนเดียวอะ อันน่ะแน่นอนอะ เดทเดทอย่างไกลอะเดทไม่ดีดอะ เฮ้ยไม่รีลูกอะไม่รีลูก โอ้แต่
เอฟโคตร
เฮ้ยสไนเขาไม่รีลูกอะตั้งแต่ลงไม้อะ ทำไงอะ
เปล่ารีเพย์
เฮ้ยรีเพย์ไม่บัก มันจะเอาเวลาไหนไปรีลูกอะ ก็มันไปยิงตา ตากี้ที่ไม้เสร็จอะ มันวิ่งขึ้นมาเจอข้างบนอะ ข้างบนอีกสองคนอะมันยิงต่อเลย นั่นแน่
อืมเขาใส่คลิปคลิปที่วัด
เอาแค่เบาๆเอาแค่นี้แหละ พี่มาร์คกรุงเทพประจานอย่างนี้ต้องประจานแล้ว
แบบนั้นแหละ
จริงดิครับเดี๋ยวลงกลุ่ม1/2 2/2 2/1
ไม่รู้ แบบนี้นะ